สวัสดีครับ ในโลกเวทมนต์ นอกจากการร่ายคาถาแล้ว ศาสตร์ของการปรุงยาก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญ น้ำยาในโลกของ Harry Potter นั้นมีเยอะแยะมากมาย คุณสมบัติก็แตกต่างกันไป คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับน้ำยานำโชคกันครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้บ่นหนังด้วยนะครับ Felix Felicis หรือ Liquid Luck และที่เรารู้จักกันดีในชื่อน้ำยานำโชค มันเป็นยาวิเศษที่จะทำให้ผู้ดื่มโชคดีในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งทุกสิ่งที่พวกเขาพยายามทำจะประสบความสำเร็จ น้ำยานำโชคจะเปลี่ยนวันธรรมดาของคนคนนั้นให้กลายเป็นวันที่ไม่ธรรมดา ผู้ที่คิดค้นน้ำยานำโชคก็คือซิกมันบัตพ่อมดนักปรุงยาชื่อดังที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์โลกผู้วิเศษ นอกจากเขาจะเป็นคนคิดค้นน้ำยานำโชคแล้ว เขายังเป็นผู้เขียนหนังสือ Book of Potions ซึ่งเป็นตำราปรุงยาที่อยู่ในส่วนเขตหวงห้ามในห้องสมุดของฮอกวอตส์อีกด้วย สิ่งประดิษฐ์ของฉัน ผลงานชิ้นเอกของฉันเอง ความสำเร็จสูงสุดในอาชีพการงานของฉัน มันคือความโชคดีบรรจุขวด หากปรุงอย่างถูกต้อง ผู้ดื่มน้ำยานี้จะโชคดีในทุกความพยายาม แต่ขอเตือน การบริโภคมากเกินไปจะเป็นพิษ มันจะทำให้คนคนนั้นมั่นใจเกินไป จนปราศจากความยั้งคิด ส่วนแฟนๆกีฬาควิดดิชก็พากันออกมาประท้วง ว่าการดื่มน้ำยานำโชคก่อนเริ่มเกมนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรม นั่นเลยทำให้น้ำยานำโชคของฉันกลายเป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับการแข่งขันเกือบทุกประเภท ยกเว้นการแข่งขันปรุงยา
One vial of Felix Felicis. Congratulations. Use it well.
ส่วนผสมและวิธีทำ ส่วนผสมก็จะมีไข่แอชวินเดอร์ ฮอสแรดิช หัวหอมทะเล หนวดเมิร์ดแลบ ทิงเจอร์ไทม์ เปลือกไข่ออกคามี และผงรู ก่อนอื่นใส่ไข่แอชวินเดอร์ลงไปในหม้อปรุงยา
Frozen Ashwinder egg.
ตามด้วยฮอสแรดิช จากนั้นคั้นน้ำจากหัวหอมทะเลใส่ลงไป ต่อไปก็คือหนวดด้านหลังของตัวเมิร์ดแลบ
Mercy, Louis, what is that?
Nothing to worry about. That is a murtlap.
ตามด้วยทิงเจอร์ไทม์เล็กน้อย บดเปลือกไข่ออกคามี่ลงไป และส่วนผสมสุดท้ายก็คือผงรู จากนั้นก็ตั้งหม้อให้ร้อนเป็นครั้งสุดท้าย ใช้ไม้กายสิทธิ์วาดลงไปในน้ำยาเป็นรูปเลข 8 แล้วพูดคำว่าฟิลิกเซมปราเป็นอันเสร็จวิธีการปรุงยา แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ผู้ปรุงจะต้องใช้เวลานานถึง 6 เดือน ในการเคี่ยวยาในหม้อ หลังจาก 6 เดือน น้ำยานำโชคถึงจะเสร็จสมบูรณ์และพร้อมดื่ม ลักษณะของน้ำยานำโชค ในภาพยนตร์ น้ำยานำโชคมีลักษณะเป็นของเหลวใสๆ สีทองอ่อนใช่ไหมครับ แต่ในหนังสือได้บรรยายไว้ว่า น้ำยานำโชคมีลักษณะเหมือนทองคำเหลว อาจารย์ครับ อาจารย์ยังไม่ได้บอกพวกเราว่านั่นน้ำยาอะไร เออร์นี่มักมิลลันถาม เขาชี้ไปที่หม้อใบเล็กสีดำที่ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงานสลักฮอน น้ำยาที่อยู่ในนั้นกระเพื่อมอย่างมีชีวิตชีวา มันมีสีเหมือนทองหลอมละลายและหยดใหญ่ๆ กระโจนขึ้นบนผิวหน้าเหมือนปลาทอง แต่ไม่มีอนุภาคใดเลยที่หกกระจาย
Ah, yes. What you see before you, ladies and gentlemen, is a curious little potion known as Felix Felicis.
ผลของน้ำยานำโชค หลังจากดื่มน้ำยานำโชคในปริมาณที่พอเหมาะ ผู้ดื่มจะโชคดีในช่วงเวลาที่จำกัด ซึ่งในระหว่างนั้น พวกเขาจะมีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในทุกความพยายามที่ปรารถนาจะทำอะไรก็ตาม นอกจากนั้น ผู้ดื่มจะรู้สึกถึงความเป็นไปได้ในทุกโอกาส โดยอยู่ในพื้นฐานของแรงบันดาลใจในช่วงเวลานั้น อย่างเช่น ถ้าเราดื่มก่อนทำข้อสอบ การนั่งอยู่เฉยๆ โดยที่ไม่ทำอะไรเลย แล้วรอแต่เพียงฤทธิ์ของน้ำยานำโชค แน่นอนว่ามันจะไม่ได้ผลครับ แต่ถ้าหากเราลงมือทำ แรงบันดาลใจและความมั่นใจจะทะลักล้นออกมา ทุกอย่างจะไหลลื่น ความโชคดีจะออกฤทธิ์ในทันที ถึงแม้ว่าน้ำยานำโชคจะไม่ได้ส่งมอบพลังวิเศษให้กับผู้ดื่มโดยตรง แต่มันสามารถปลุกเอาความสามารถในส่วนลึกของผู้ดื่มออกมาได้อย่างชัดเจนครับ นี่คือน้ำยาน้อยๆแสนประหลาด Felix Felicis หรือน้ำยานำโชค ต้องพลิกแพลงกันเต็มที่เวลาปรุง และมีฤทธิ์รุนแรงร้ายกาจนักถ้าทำผิดพลาด อย่างไรก็ตาม ถ้าต้มอย่างถูกวิธีดังเช่นหม้อนี้ เธอจะพบว่าความบากบั่นทั้งหลายของเธอนั้น จะประสบความสำเร็จ อย่างน้อยก็จนกว่าฤทธิ์ของน้ำยานี้จะสลายไป แต่ถ้าหากดื่มมากเกินไป จะทำให้เกิดความเคลิบเคลิ้ม ขาดความยั้งคิด และมั่นใจเกินไปจนเป็นอันตรายได้
Do you know what I mean?
No.
But trust me, I know what I'm doing. Or Felix does.
Hi.
ใครบ้างที่เคยใช้น้ำยานำโชคและเหตุการณ์ต่างๆ พ่อมดนักปรุงยาซิกมันบัชประดิษฐ์คิดค้นน้ำยานำโชคในช่วงศตวรรษที่ 16 จนกลายเป็นหนึ่งในน้ำยาที่วิเศษที่สุด และเป็นที่ต้องการของพ่อมดแม่มดมากที่สุด ต่อจากนี้คือเหตุการณ์ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นเกี่ยวกับน้ำยานำโชคครับ เริ่มที่ช่วงศตวรรษที่ 16 ครับ เรื่องเล่าของพ่อมดที่เกิดจากมักเกิลชื่อว่าเทอร์เทียส เขาถูกพี่น้องมักเกิลหักไม้กายสิทธิ์และไล่ออกจากบ้าน เทอร์เทียสประสบอุบัติเหตุตกลงไปในทะเล เขาลอยคอและไปติดอยู่บนเกาะเฮอร์เมเทร ที่นั่นเขาได้พบกับซิกมันบัชซึ่งในตอนนั้นซิกมันเพิ่งจะคิดค้นน้ำยานำโชคได้สำเร็จ เทอร์เทียสอาศัยอยู่กับซิกมันช่วงหนึ่งครับ แต่ด้วยความที่กลัวว่าเทอร์เทียสจะขโมยน้ำยานำโชคที่สมบูรณ์แบบของเขาไป ซิกมันก็เลยตัดสินใจให้เทอร์เทียสออกจากเกาะไป โดยมอบของเล็กน้อยให้กับเขา ไม่ว่าจะเป็นเงินไม่กี่เหรียญ เรือเพื่อใช้ในการกลับเมืองใหญ่ เสื้อคลุม และน้ำยานำโชคหยดเล็กๆ ซึ่งซิกมันเรียกมันว่าเครื่องดื่มอำลา หลังจากที่เทอร์เทียสแล่นเรือเข้าเมือง เขาได้ดื่มน้ำยานำโชคจนหมด จากนั้นความโชคดีก็วิ่งพุ่งชนใส่เขาไม่หยุด เขาเดินทางไปตรอกไดแอกอนตามคำแนะนำของครอบครัวพ่อมดครอบครัวหนึ่ง ระหว่างทางเขาได้เจอเข้ากับถุงทองใบใหญ่ที่ถูกทิ้งไว้ตรงรางน้ำ เขาเอาเงินที่ได้มาไปซื้อไม้กายสิทธิ์อันใหม่ และตั้งใจจะเอาเงินที่เหลือไปเก็บไว้ที่ธนาคารกริงกอต ในตอนนั้นเอง เขาบังเอิญได้ยินกลุ่มพ่อมดกลุ่มหนึ่งพูดคุยเกี่ยวกับการรับสมัครเป็น Curse Breaker หรือผู้ถอนคำสาป เทอร์เทียสจึงตัดสินใจลองไปสมัครดู ด้วยฤทธิ์ของน้ำยานำโชค ในที่สุดเขาก็ถูกรับเลือก จากนั้นเป็นต้นมา เทอร์เทียสก็เลยกลายเป็นหนึ่งในผู้ถอนคำสาปที่โด่งดังที่สุดของธนาคารกริงกอส คนที่สองที่เคยใช้น้ำยานำโชคก็คืออัลบัส ดัมเบิลดอร์ ช่วงเวลาไม่แน่ชัดครับ สาเหตุที่ดัมเบิลดอร์ลองใช้น้ำยานำโชคก็คือ เขาก็แค่อยากจะพักผ่อนหย่อนใจเท่านั้น อารมณ์แบบก็แค่อยากจะชิลๆบ้าง ฮอเรซ สลักฮอร์นเคยใช้น้ำยานำโชค2ครั้ง อาจารย์เคยใช้ไหมครับ ไมเคิลคอนเนอร์ถามด้วยความสนใจยิ่ง 2 ครั้งในชีวิต ครั้งแรกเมื่อฉันอายุ 24 ปี อีกครั้งตอนอายุ 57 2 ช้อนโต๊ะตอนอาหารเช้า 2 วันที่สมบูรณ์ไม่มีที่ติ ปี 1980 อาลันซา เอลเวส แม่มดสาวชาวบราซิล จากโรงเรียนเวทมนต์คาสเทโลบราโซ เธอเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยน และได้เรียนอยู่ที่ฮอกวอตส์1ปี อาลันซาได้ใช้น้ำยานำโชค1ครั้ง เธอดื่มมันเพียงเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความกล้า1ครั้ง ก่อนเกมแข่งขันควิดดิชที่ทีมกริฟฟินดอร์ต้องเจอกับสลิธีริน แฮร์รี่แกล้งทำเป็นว่าเขาได้ใส่น้ำยานำโชคลงไปในแก้วน้ำผลไม้ของรอน ให้เฮอร์ไมโอนี่เห็น และให้รอนดื่มเพื่อเพิ่มความมั่นใจ เฮอร์ไมโอนี่โกรธมากครับ แต่เมื่อเกมจบลงกริฟฟินดอร์เป็นฝ่ายชนะ แฮร์รี่ก็เลยมาเฉลยทีหลังว่าเขาไม่ได้ใส่อะไรลงไปในแก้วน้ำผลไม้ของรอนเลย ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นฝีมือของรอนทั้งนั้น
Didn't put it in. Ron only thought you did.
ฉันไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลย แฮร์รี่ยิ้มกว้าง เขาสอดมือลงไปในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ต และดึงขวดกระจิตริดที่เฮอร์ไมโอนี่เห็นในมือเขาเมื่อตอนเช้าออกมา มันยังมีน้ำยาสีทองอยู่เต็ม และจุกก๊อกยังคงปิดแน่น ผนึกไว้ด้วยขี้ผึ้ง ฉันต้องการให้รอนคิดว่าฉันทำแบบนั้น ถึงได้แกล้งทำตอนที่ฉันรู้ว่าเธอกำลังดูอยู่ นายป้องกันได้ทุกลูก เพราะว่านายรู้สึกโชคดี นายทำทั้งหมดได้ด้วยตัวเอง วันที่ 21 เมษายน ปี 1997 Harry Potter ดื่มน้ำยานำโชคที่เขาได้มาจากชั้นเรียนวิชาปรุงยา เพื่อทำภารกิจล้วงเอาความทรงจำที่แท้จริงของฮอเรซ สลักฮอร์น น้ำยานำโชคขวดจิ๋วที่แฮร์รี่ดื่มเข้าไป มีผลทำให้เขาโชคดีเป็นเวลามากกว่า 12 ชั่วโมง แต่เขาใช้เวลาเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้น เดิมทีแฮร์รี่ตั้งใจจะใช้น้ำยานำโชคนี้ เพื่อเอาไว้ใช้พิชิตความรักของจินนี่ แต่แล้วเขาก็เปลี่ยนใจ เพราะดูเหมือนว่าความทรงจำของสลักฮอร์นนั้นสำคัญกว่า แฮร์รี่ยกขวดใบกระจิตริดขึ้น และดื่มอย่างระมัดระวังเพียงอึกเดียว และแล้วอย่างเชื่องช้าแต่แน่นอน ความรู้สึกเบิกบานใจจากโอกาสอันไร้ขอบเขต ก็แผ่คลุมไปทั่วร่าง เขารู้สึกราวกับว่าเขาสามารถทำอะไรก็ได้ ได้ทุกอย่าง และในทันทีนั้น การเอาความทรงจำมาจากสลักฮอร์นก็ดูเหมือนจะไม่ใช่แค่เป็นไปได้ แต่ง่ายดายเสียด้วย
I'm going down to Hagrid's.
What? No, Harry, you've got to go and speak to Slughorn.
แฮร์รี่ไม่ฟังคำแนะนำของเฮอร์ไมโอนี่ว่าเขาต้องไปหาสลักฮอร์นที่ห้องทำงาน แต่เขากลับมั่นใจว่าเขาต้องไปที่กระท่อมของแฮกริดเพื่อไปร่วมพิธีฝังศพของอารากอก เฮอร์ไมโอนี่กับรอนแทบไม่อยากจะเชื่อหูตัวเอง เธอเริ่มสงสัยแล้วว่าน้ำยาที่แฮร์รี่ดื่มเข้าไปนั้น คือน้ำยานำโชคจริงๆหรือเปล่า รอนบอกว่ามันอาจจะเป็นหัวน้ำมันวิกลจริตก็ได้
Not to mention the pincers.
เขาไม่เข้าใจสักนิดว่าทำไมตัวเองจึงรู้ว่าการไปบ้านของแฮกริดนั้นเป็นสิ่งที่ควรทำ ราวกับว่าน้ำยาจะฉายแสงส่องให้เห็นทางแค่ครั้งละไม่กี่ก้าว เขาไม่เห็นจุดหมายปลายทาง เขาไม่เห็นว่าสลักฮอนจะเข้ามาเกี่ยวที่ตรงไหน แต่เขารู้ว่าเขากำลังไปถูกทางที่จะได้ความทรงจำนั้นมา ถึงแม้จะดูผิดแผนไปซะทั้งหมด แต่ด้วยฤทธิ์ของน้ำยานำโชค มันได้นำทางให้แฮร์รี่ไปถึงจุดหมาย สุดท้ายแฮร์รี่ก็ได้ความทรงจำที่แท้จริงของสลักฮอนมาจนได้ แถมน้ำยานำโชคยังเหลือพอที่จะได้ใช้ในภารกิจต่อไป ซึ่งแฮร์รี่แนะนำรอนกับเฮอร์ไมโอนี่ว่าให้ใช้น้ำยานำโชคเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับเดรโกมัลฟอยว่าเขาเข้าไปทำอะไรในห้องต้องประสงค์ แต่เฮอร์ไมโอนี่บอกว่าเราควรเก็บเอาไว้ใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้น รอนก็เลยแนะนำว่าทำไมเราถึงไม่ปรุงน้ำยานำโชคเองซะเลย แต่ก็ไม่สามารถทำได้ครับ เพราะวัตถุดิบและขั้นตอนการทำนั้นยุ่งยากมาก แถมยังใช้เวลานานเกินไปด้วย วันที่ 30 มิถุนายน ปี 1997 เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับน้ำยานำโชคที่ในหนังได้ตัดทิ้งไป ก็คือเหตุการณ์ตอนที่ผู้เสพความตายบุกเข้ามาในฮอกวอตส์จากการช่วยเหลือของเดรโกมัลฟอย สิ่งที่หนังตัดทิ้งไปก็คือการต่อสู้กันระหว่างภาคีนกฟินิกซ์ที่เฝ้ายามอยู่ที่ฮอกวอตส์กับกลุ่มผู้เสพความตาย ในตอนที่แฮร์รี่กับดัมเบิลดอร์เพิ่งกลับมาจากการตามล่าล็อกเก็ต รอน จินนี่ และเฮอร์ไมโอนี่ได้ดื่มน้ำยานำโชคที่เหลือของแฮร์รี่ ฤทธิ์ของน้ำยานำโชคทำให้คำสาปจากผู้เสพความตายพลาดเป้าเกือบจะทั้งหมด แฮร์รี่ ถ้าเราไม่ได้น้ำยานำโชคของเธอนะ ฉันคิดว่าเราทั้งหมดคงถูกฆ่าไปแล้ว แต่นี่ดูเหมือนทุกอย่างจะพลาดเราไปหมดเลย ถึงแม้ว่าฝ่ายของแฮร์รี่จะไม่มีใครตาย แต่บางคนก็ไม่โชคดีนัก อย่างเช่น ศาสตราจารย์ฟิตวิกถูกน็อกจนสลบ เนวิลได้รับบาดเจ็บ และบิลวีสลีย์โดนหมาป่าเฟนเรียเกรแบ็กทำร้าย ซึ่งแผลบนใบหน้าของบิลนั้นไม่มีทางรักษาให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ไม่มีวิธีไหนที่จะรักษาแผลจากมนุษย์หมาป่าได้ เกร็ดน่ารู้ ระหว่างที่แฮร์รี่ไปที่กระท่อมของแฮกริด น้ำยานำโชคได้ออกฤทธิ์ทำให้อุปสรรคต่างๆ ระหว่างทางของเขาที่มีมากกว่า 7 อุปสรรค แฮร์รี่สามารถผ่านพ้นไปได้อย่างง่ายดายครับ ฮอลเลส สลักฮอนบอกว่ามีเพียงคนเดียวก่อนหน้าแฮร์รี่ที่สามารถปรุงน้ำยาตายทั้งเป็นได้อย่างสมบูรณ์แบบ และได้น้ำยานำโชคเป็นของรางวัลเช่นกัน มีความเป็นไปได้ว่าคนคนนั้นถ้าไม่ใช่ทอมริดเดิลที่เก่งเรื่องปรุงยาจนสามารถครอบครองน้ำยานำโชคเพื่อเอาไปก่อเรื่องร้ายกาจหรือไม่ก็อาจจะเป็นลิลลี่เอเวนแม่ของแฮร์รี่ ซึ่งสลักฮอนเคยเอ่ยปากชมนักหนาว่าเธอเป็นมือทองเรื่องปรุงยา และสุดท้ายครับ ในภาคเครื่องรางยมทูต part 2จะสังเกตเห็นได้ว่าสลักฮอนกำลังดื่มบางอย่างจากขวด ก่อนที่สงครามฮอกวอตส์จะเริ่ม มีความเป็นไปได้ว่าในขวดนั้นอาจจะเป็นน้ำยานำโชคก็ได้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ Felix Felicis หรือน้ำยานำโชค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับบ่นหนังด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ